สวัสดีทุกๆท่านนะครับ มาพบกับครูเที่ยงนะครับเด้อมื้อนี้นะครับ มาในคลิปแกะกล่องนะครับผมแกะกล่องตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับเด้อเป็น Yamaha PSR E473 นะครับในซีรีส์ E นะครับผมพร้อม แฟลชไดรฟ์นะครับผมแฟลชไดรฟ์ที่ลงจังหวะให้แล้วก็หนังสือโน้ตนะครับผมหนังสือโน้ตตัวนี้ก็แถมไปให้ แล้วก็ทางในนี่ก็สิมี ในส่วนของ การใช้งานแบงค์นะครับครูเที่ยงอธิบายไว้นะครับเฮ็ดไว้ให้แล้วนะครับแบงค์ที่ 1 จังหวะโบเลโรนะปุ่ม รุ่นนี้สิมีอยู่ registration อยู่4ปุ่มนะครับก็คือกดเปลี่ยนเสียงได้เลยนะครับแต่ละแบงค์มี8แบงค์ นะครับเล่นได้ทั้งหมด 8 จังหวะก็คือ 8 จังหวะนี้คือบันทึกไว้ให้เรียบร้อยแต่งไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้จะส่งไปที่คุณครูเจี๊ยบนะครับผมคุณครูประดิษฐ์นะครับคุณครูประดิษฐ์อยู่ที่อำเภอขลุงนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับผมคุณครูประดิษฐ์ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับแจ้งราคาอีกทีนึงครับเด้อขออภัยมันมีคลิปหนึ่งที่ครูเที่ยงแจ้งผิดนะครับราคา 18,500 บาท นะครับผม 18,500 บาทค่าจัดส่งกะตามพื้นที่ นะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันสินค้ามันกล่องใหญ่นะครับแล้วก็มีเฮ็ด ประกันให้ด้วยนะครับประกันการเดินทางให้พร้อม นะครับตัวนี้ย้ำอีกทีนึงนะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผม ท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม 0815747015 นะครับผม เบอร์ครูเที่ยงนะครับพร้อมเสียงแต่งพร้อมลงจังหวะเรียบร้อยนะครับราคา นี่นะครับ มีค่าส่งนะครับค่าส่งก็ ค่าส่งค่าแพ็คเนาะนะครับผม เปิดออกมานะครับ นะครับในกล่องนะครับ ตัวนี้ในกล่องก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับของ Yamaha นะครับตัวนี้น่าจะเป็น PA 150นะครับผม PA 150T นะครับอันนี้ของใหม่มือหนึ่งนะครับผม ของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับผมเอาไว้นี่ก่อนนะครับ นะครับผมพร้อม stand วางโน้ตนะครับ stand วางโน้ตแล้วก็เป็นคู่มือนะครับภาษาอังกฤษนะครับอันนี้อยู่ในกล่อง นะผมอันนี้อยู่ในกล่องเดี๋ยวครูเที่ยงจะ ใส่เข้าไปให้นะครับ ครับมาเบิ่งกันนะครับ นี่ก็จะมี การเช็คมาจากทางร้านเบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยว มาแล้วครับ นี่นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม นี่สภาพ สวยๆเลยนะครับผมสภาพสวยๆนะครับอันนี้จะมี นะครับ ร่องรอยคือ จะเป็นฝุ่นของอันนี้จักหน่อยนะครับผม มาแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็น จะมีช่องเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ นะครับสิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมาจากตัว 463 นะครับ ตัวนี้ 473 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะครับจะเป็นสีฟ้านะครับผมขออภัยครับ สกรีนสีฟ้านะครับ ปกติ 463 จะเป็นสีออกสีขาวๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ to host USB นะครับ อันนี้ เสียบแฟลชได้นะครับ เดี๋ยวแฟลชได้แล้วคุณจะเสียบตัวนี้ Aux in นะครับ สามารถต่อเสียงเข้าตัวนี้ได้นะครับ ต่อเสียงผ่านตัวนี้ได้นะครับ เพื่อที่มาแซมลงตัวนี้ก็ได้ แล้วก็จะเป็น gain นะครับ gain ตัวนี้คือ gain ไมค์นะครับ ตัวนี้เสียบไมค์ได้นะครับ ผมรุ่นนี้เสียบไมค์ได้ มีรู phone นะครับ รู phone ก็คือรู ถ้าเป็น 463 สิมีเฉพาะรูนี้นะครับ ต่อหูฟังกับต่อขยาย output รูเดียวกันนะครับ ช่องเดียวกัน แต่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาตัวนี้ นะครับ output ตัวนี้เป็นสองช่องนะครับ เดี๋ยวก็ยังเสียบแจ็คเป็นตัวนี้ แจ็คที่แนะนำนะครับ สายที่แนะนำก็สิแนะนำเป็นสายแบบนี้นะครับเด้อเวลาใช้นะครับ เวลาใช้ให้แนะนำให้เป็นสายแบบนี้นะครับ เพราะว่า เพื่อที่จะให้ออกเป็นสเตอริโอนะครับผมถ้าเราออกแบบนี้ถ้าเราเอาแจ็คแบบนี้นะครับแจ็คแบบนี้ถ้าเป็นแจ็คแบบนี้เอามาเสียบ แบบนี้นะครับ เสียงมันจะออกไปฝั่งเดียวนะครับ มันจะเป็น mono นะครับผมต้องแบบนี้นะครับ ถ้าจะเสียบตรงนี้ต้องเสียบเป็น แจ็คสเตอริโอนะครับ หัว สเตอริโอแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีหัวสเตอริโอเดียวนี้เนี่ยหัวแบบนี้นะครับนี่ มันจะมี2ขีดนะครับ ถ้าจะเข้ารู phone นะครับ แล้วก็ ไม่งั้นก็ต่อเป็น ช่องหูฟังได้เลยนะครับ ตัวนี้เข้าหูฟังตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวจะมี เสียบอะแดปเตอร์นะครับปึ๊บ นี่ มาแล้วนะครับ นี่ก็จะเสียบไว้ตรงนี้นะครับปึ๊บนี่ stand วางโน้ต ครับ stand วางโน้ตจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อน ในส่วนของจังหวะนะครับก็จะมีจังหวะ ลงได้10นะครับตัวนี้ลงได้10แต่ถ้าจังหวะไหนที่มี A กับ B คนละจังหวะนะครับมันก็จะเป็นได้ทั้งหมดประมาณ จังหวะละ2ช่องเนาะ จังหวะละ2ช่องละ2จังหวะนั่นเองนะครับ แล้วแต่ เสียบปุ๊บ ครับเสียบเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะมี แฟลชไดรฟ์ ไปเสียบ ตรงนี้นะครับ ชึบนี่ แฟลชไดรฟ์นี่สามารถเล่น MIDI ได้นะครับผมเล่น MIDI ได้นะครับลงจังหวะได้นะครับเอาเปิดเครื่องครับปึ๊บนี่มาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะ เช็คเสียงนะครับ เสียงมาแล้วครับผม เช็คครับ ดังทุกคีย์ดังทุกริมนะครับผมดังทุกคีย์ดังทุกริม นะครับผมลำโพงก็ดังสองข้าง นะครับลำโพงนี้ดัง ดังทุกคีย์ทั้งทุกริมนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวพี่จะขอเอาแจ็คเนี่ยนะครับไปเสียบตรงรูโฟนเพื่อไม่ให้ลำโพงมันดังนะครับเพราะว่า เสียงมันจะดังไปรบกวนบ้านข้างบ้านนะครับ ผม ตัวนี้เสียบ sustain ได้นะครับเสียบไมค์ร้องเพลงได้ อันนี้มี pitch bend นะครับโยก ถ้าเปิด MIDI นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับถ้าเราจะเปิด MIDI เข้ามาตรง Audio ตรงนี้นะครับกดปุ๊บ MIDI จะอยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับตั้งแต่ประมาณที่ 45 เป็นต้นไปนะครับผมนี่ก็จะเป็น เพลง MIDI นะครับเหมือนเดิมนะครับเวลาเราเปิดก็เปิดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น sound MIDI นะครับผม sound MIDI ที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ มาใช้ตรงนี้นะครับโหมด song นะครับแล้วก็กดเล่นตรงนี้นะครับเลือกก็ ใช้การหมุนหาได้เลยนะครับ ภาษาก็จะเป็นภาษาคาราโอเกะนะครับผมเรียงตาม A B C D ไปถึง Z นะครับไปจนถึง ตัวสุดท้ายเลยนะครับผมทีนี้ ขั้นตอนแรกนะครับที่ครูเที่ยงจะทำก็คือการเอา เสียงมาลงปุ่มนี้นะครับเสียงเอฟเฟกต์ทั้งหมด4เสียงนะครับ วิธีการนะครับก็ทำแบบนี้นะครับผมกดฟังก์ชันค้างไว้นะครับ กด shift ฟังก์ชันนะครับขอโทษนะครับถ้าเป็นรุ่น 463 จะกดค้างนะครับแต่รุ่นนี้จะมี shift นะครับกดค้าง กด shift แล้วก็ฟังก์ชันนะครับผมแล้วก็หมุนหาคำว่า load import wave นะครับ import wave แล้วก็กด enter นะครับมันจะมี enter กับ exit ตรงนี้ได้ใช้บ่อยนะครับ enter A นะครับนี่คุณยังจะเอาบั้งไฟลงนะครับบั้งไฟขึ้นมาแล้วนะครับ enter ครับ2ครั้ง loading นะครับการ loading ก็คือการ ดึงจังหวะเข้ามาในเครื่องนะครับดึงเสียงนะครับเสียงเมื่อกี้นะครับเสียงบั้งไฟเนี่ยเข้ามาในปุ่มนี้ ปุ่มนี้คล้ายๆกับปุ่ม multipad นะครับถ้าเป็นรุ่น750 ก็จะคือ multipad นั่นเอง นะครับโอเคได้1เสียงละนะครับบั้งไฟคุณยังก็จะเอาไก่มาใส่นะครับไก่ขันเอกนะครับมาใส่ตรงนี้ นี่เสียงที่2นะครับ เรียงตามปุ่มไปเลยนะครับบั้งไฟไก่แล้วก็เสียงนกร้องนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นเสียงกลองสุดท้ายนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ enter ครับปุ่มนี้บั้งไฟไก่นก NOK นก สำหรับท่านที่ซื้อไปลงเองนะครับก็สามารถทำได้เลยตามขั้นตอนครูเที่ยงเลยนะครับ ท่านก็จะได้เสียงเอฟเฟกต์มาใส่ตรงนี้นะครับ รุ่นนี้ sampling ไม่ได้ sampling ลงคีย์นะครับ sampling ลงตรงนี้นะครับเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ปุ่ม D นะครับบั้งไฟ drum นะครับเสียง drum กลองนะครับเดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวเราก็มาฟังกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่คลิปนี้ขออนุญาตอธิบายเป็นภาษากลางได้ครับเด้อ ทีนี้เรียบร้อยกด exit ออกครับมากดดู นะครับ เสียงอันนี้คือเสียงที่ครูเที่ยงนำลงไปเมื่อกี้นะครับ4เสียงเมื่อกี้ตามขั้นตอนนะครับผม ทีนี้ก็มากดเสียงหนึ่งทีนี้เราต้องทำก็คือเสียงมันเบานะครับเราต้องไปปรับนะครับกดฟังก์ชันนะครับแล้วก็เลื่อนหมุนไปหาคำว่า หมุนไปหาคำว่า sampling volume นะครับ SMPL VOL sampling volume อยู่ที่ฟังก์ชันที่49นะครับ กด enter ครับ A จาก100แล้วก็หมุนไปเป็น127มันก็จะดังขึ้นนะครับเสียงก็จะดังขึ้น อันนี้100ก็หมุนไป เสียงก็จะดังขึ้นมานะครับปรับให้เต็ม ปรับให้127ทุกอันเลยนะครับเพราะว่าเสียงกูเรียงทำไว้ค่อนข้างเบานะครับ เนี่ย นะครับเรียบร้อยนะครับ เราได้4เสียงเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการโหลดจังหวะลงเครื่อง นะครับคุณจะสาธิตแค่จังหวะเดียวนะครับเด้อ กดชิปค้างไว้ครับกดฟังก์ชันครับ หมุนกลับไปหาคำว่า load style นะครับ เมื่อกี้เรา import wave ใช่ไหมครับดึงเสียงมาลงตรงนี้เราจะใช้คำว่า load style นะครับกดฟัง เมื่อไร load style แล้วก็ enter ครับนี่ ไปหาคำว่ากลองยาวนะครับคุณจะเอาจังหวะกลองยาวลงก่อนนะครับ จังหวะกลองยาวนะครับตัวนี้ คุณเที่ยงก็ได้จังหวะกลองยาวแล้วกด enter ครับจะเอาไว้ไหนนะครับตั้งแต่291ไปจนถึง200อาจจะถึง300นะครับคุณเที่ยงจะไว้ที่จังหวะที่298นะครับคุณเที่ยงจะไว้ที่298แล้วกัน นะครับเมื่อเจอแล้วก็กด enter ครับโอเค นะครับ ตอนนี้จังหวะตอนนี้คือขั้นตอนการดึงจังหวะลงมาในเครื่องนะครับเมื่อกี้ดึงเสียงนี้ถ้าโหลดสไตล์คือดึงจังหวะ โอเคครับกด exit ออกก่อนครับเอาแค่จังหวะเดียวนะครับกดสไตล์ครับทีนี้มากดสไตล์แล้วก็ไปที่จังหวะที่เราโหลดได้เมื่อกี้คือ2 2 298นะครับลองกดฟังดู มาแล้วครับแสดงว่าจังหวะที่เราโหลดเมื่อกี้มาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปคือการมาแต่งเสียงลงแบงค์ครูเที่ยงจะอธิบายสาธิตแค่1แบงค์นะครับสาธิตแค่แบงค์เดียวก็คือ แบงค์ที่1นะครับคือเสียง จังหวะ กลองยาวนะครับผมได้จังหวะแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือเราก็มาปรับความเร็วครับ ตัว tempo ตรงนี้นะครับ tempo จังหวะกลองยาวเอาประมาณสัก110แล้วกันนะครับ ท่านสามารถไปเพิ่มเองได้นะครับผมเมื่อได้อันนี้จังหวะนะครับ ทีนี้เราไปเปลี่ยนที่เสียงครับ voice ครับท่านจะเปิดไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ออร์แกนครับคุณจะใช้เสียงออร์แกนลงปุ่มแรก เสียงออร์แกนคุณจะใช้เสียง bright organ ตัวนี้นะครับ กด X com ตรงนี้ครับเพื่อใส่คอลงไป กดฟังเสียงนะครับ ทีนี้เราจะปรับแต่งได้ครับฟังก์ชันครับแล้วก็หมุนไปที่ M volume นะครับ กด enter ดู มันดังแรงแล้วก็ผ่อนลงสัก100กด exit ออกหมุนไปหาคำว่า reverb นะครับ reverb เพื่อใช้วันสัก64แล้วกันนะครับ วิธีการเซฟคือ memory ค้างไว้ครับนี่ครับปุ่ม blank memory กับ blank อันเดียวกันนะครับกดค้างไว้ แล้วก็ลงปุ่มที่1ครับ เนี่ย mem โอเคแสดงไว้เรียบร้อยครับ นี่เราได้แล้วครับนี่เสียง ออร์แกนแล้วต่อไปเราจะเอาลงปุ่มที่2นะครับเราก็ ให้จังหวะมาเล่นไปอย่างนี้แหละครับกดไว้นะครับ ไปหาคำว่ากีตาร์นะครับหาคำว่ากีตาร์แล้วก็หมุนไปหา คุณจะใช้เสียง60 clean เสียงนี้นะครับกดฟังก์ชันครับเดี๋ยวไป ปรับเอฟเฟกก็ประมาณสักเหมือนเท่ากันครับประมาณ64แล้วกด exit แล้วก็หมุนกลับมาหาคำว่า volume m volume นะครับหมุนขึ้นไปครับ อันนี้ดังเบาแล้วแต่เรานะครับ คุณนี้ก็กด memory แล้วก็ลงปุ่มที่2ไว้ครับ memory ค้างไว้ลงปุ่มที่2ครับนี่แสดงว่าตอนนี้ได้2ปุ่มนะครับได้ ต่อไปครับเสียงที่3นะครับจะเอาลงปุ่มตามคือเสียงแซกโซโฟนนะครับกด voice อีกครั้งหนึ่งครับ ไปหาคำว่า woodwind ตรงนี้ครับ อันนี้แล้วแต่ท่านชอบนะครับ คุณต้องใช้เสียงนี้ครับ คุณต้องใช้เสียง164นะครับกดฟังก์ชันแล้วก็มาปรับเสียงครับเอาขึ้นดีครับ ไปปรับเอฟเฟกต์ครับ M reverb กดแบงค์ค้างไว้แล้วก็ลงตัวนี้ ปุ่มนี้จะมีปุ่มโซโล่แค่ปุ่มเดียวนะครับ Main Auto Fill เราต้องกด2ครั้งนะครับให้มันกลับมาที่เดิมนะครับตอนนี้มันอยู่ B ใช่ไหมครับมันอยู่ B เราต้องกด2ครั้งถ้าเรากดครั้งเดียวมันจะไป A แบบนี้ เนี่ยกดครั้งเดียวมันจะไป A ครับ Main A เราต้องกด กลับอีกครั้งหนึ่ง พูดง่ายคือถ้าเล่น B อยู่อยากให้มา B ต้องกด ปุ่มนี้ครับ Main Auto Fill เนี่ย2ครั้ง เนี่ยสังเกตว่าจังหวะมันก็จะไม่ต่างกันนะครับ จังหวะเดิม ทีนี้ปุ่มที่4ก็ยังใช้เป็นเสียงแอคคอร์เดียน ไว้นะครับแล้วก็ มันอยู่ปุ่มเดียวกับออร์แกนนี้เราก็เลื่อนไปเลยครับ ได้แล้วครับปรับเสียงครับทีนี้ปรับเสียงให้มัน มีความดังขึ้นมาหน่อย ได้แล้วครับกด Memory ค้างลง4ครับ นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผม1แบงค์ครับผม เรียบร้อยครับผม นี่นะครับท่านก็ทำแบบนี้นะครับ ทั้งหมด8แบงค์ นะครับผมทำทั้งหมด8แบงค์เลยนะครับแล้วก็ปรับวิธีการปรับอันนี้ก็คือปรับเรื่องของเสียงกลองนะครับ จังหวะแต่ละจังหวะอาจจะดังไม่เท่ากันแล้วก็มาฟังก์ชันครับแล้วก็หมุนไปหาคำว่า style volume นะครับ style volume ครับผมฟังก์ชันนี่คือเกี่ยวกับการตั้งเสียงทั้งหมดเลยนะครับ style volume นะครับ หมุนไปหาคำว่า style volume นี่ครับเจอแล้วครับนี่ style volume นะครับท่านก็กด enter ครับแล้วก็เลื่อนปรับเลยครับ แต่ว่า style volume จะต้องเท่ากันนะครับในแบงค์นั้นจะต้องเท่ากันเช่น100อันเนี้ย100ก็ต้อง100ทั้ง4ปุ่มนะครับไม่ใช่100อัน120มันก็จะเสียงมันก็จะกระโดดไปกระโดดมานะครับ style volume มีความสำคัญยังไงคือถ้าเกิดจังหวะไหนที่มีความดังมากนะครับให้ท่านไปปรับลงนะครับถ้าท่านจังหวะไหนที่มันดังเบา ท่านก็ต้องปรับขึ้นนะครับปรับให้มันเท่ากันทั้ง4ปุ่มนะครับแล้วเวลาเล่นมันก็จะ smooth นะครับเวลาเปลี่ยนเสียงก็จะ smooth ใช้งานง่ายนะครับอันนี้ปุ่มไมค์นะครับผมท่านสามารถเสียบไมค์แล้วก็กดตรงนี้มันจะมี3อย่างนะครับ1กดปิด2กดพูด2กดร้องนะครับมันก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับเด้อนี่ปุ่มไมค์นะครับใช้งานง่ายนะครับผม อันนี้ mega bass ครับ กดได้นะครับกด mega bass ก็คือทำให้เสียง มันก็จะมีความกระหึ่มเพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มขึ้นมาได้นะครับผม โอเคนะครับผมท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ0815747015นะครับเบอร์ครูเที่ยงนะครับผม ท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ